ตุลาพาข่าวดี เตรียมรับข่าวดี ตุลานี้ได้เลยนะ <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ สวัสดีค่ะแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะ วันนี้จะชวนทุกคนมาดูดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันมาดูกันสิว่าในเดือนตุลาคมนี้คุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ วันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสองกองด้วยกันกองที่หนึ่งและกองที่สองนะจ๊ะอ่ะมาดูกันว่าตุลานี้จะพาข่าวดีอะไรมาให้กับคุณกันบ้างนะกองที่หนึ่งและสองนะคะก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนเพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจก็ได้จ้า หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคละนะหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกไปตรงหว่างคิ้วเนาะสักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกโอเคและหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อคือตุลาพาข่าวดีเรื่องอะไรเออนะหัวข้อของเราตุลาจะพาข่าวดีเรื่องอะไรมาให้กับคุณนะหนึ่งหรือสองนะจ๊ะหากคุณสับสนรู้สึกว่าอยากเลือกทั้งสองกองเลยฟังทั้งสองกองไปเลยจ้ะที่รักไม่ต้องเลือกนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เด็ดเดี่ยวนะอยากเลือกกองเดียวก็ได้ย่อมได้เสมอนะจ๊ะใครที่ยังเลือกไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวกด pause ไปเลยนะจ๊ะกด pause ไปก่อนเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สองตามลำดับแบบนี้นะจ๊ะไปฟังคำนายกันเลยจ้ามาจ้ะเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งมาดูกันสิว่าตุลาจะพาอะไรให้กับคุณพาข่าวดีอะไรให้กับคุณอ่ะเดี๋ยวขอสับสดๆดูพลังงานกันหน่อยนะจ๊ะ โอ้ King of Pentacles นี่ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าตุลาพารวยพาโชคพาลาภเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณเขา <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตุลาพารวยนะจ๊ะที่รักตุลาพาเงินพาทองพาโชคพาลาภหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณตุลานี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภการเงินและการทองดูเหมือนกับว่าการเงินการทองจะดี เงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมา มีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะหากทำงานต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาเพิ่มพูนนะคือการงานดีส่งผลให้การงานดีตามไปด้วยหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าแล้วการเงินหรือเงินดงเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้นนะหรืออาจจะมีโอกาสได้เงินพิเศษนะได้รายได้พิเศษมีอาชีพเสริมนะมีโอกาสที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาเพิ่มพูนพอกพูนนะลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดจะได้ก็ได้นะเออนะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหลั่งไหลไหลมาเทมาทำธุรกิจต้องบอกเลยว่าค้าขายร่ำรวยนะจ๊ะอืม การเงินการทองจะดีหรือช่วงเวลานี้ตุลานี้อาจจะมีคนเอาเงินมาคืนใครยืมเงินไปอาจจะได้รับเงินคืนในช่วงตุลานะหรือล้วงกระเป๋าอาจจะได้เจอตังค์เออคือคนมันโชคดีนะมันมีโชคลาภมันมีโอกาสที่จะมีโชคดีมีโชคลาภมีการเงินที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้เพราะนั้นช่วงเวลาตุลาคมนี้ต้องบอกเลยโชคลาภมากมีเงินทองมากมายเออมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมากหลายมีโอกาสที่จะมีเงินทอง มากมายมีเงินทองมากมี <laughs> นะหรือถ้าเกิดว่าได้เจอคู่คือนะเออก็ต้องบอกเลยว่าจะก็เจอคู่เป็นคนรวยอะนะคนที่จะเปย์เราคนที่จะ support เราคนที่จะสนับสนุนเรานะหรือคู่ครองของเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีความโชคดีมีโชคลาภทำให้เราร่ำรวยไปด้วยนะเออหรือคู่อาจจะเอาเงินเอาทองมาให้นะหรือถ้าเกิดว่าคู่ซุกซ่อนเงินไว้เราอาจจะเจอเงินที่คู่เราซุกซ่อนไว้ก็ได้เออนะต้องบอกเลยว่าตุลาจะพารวยตุลาจะพาปังตุลาจะพาเงินพาทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายนะมีเงินไหลเข้าทุกช่องทางนะทำกี่งานทำงานกี่หน้าก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาในทุกๆช่องทางในทุกๆหน้าหน้างานเลยเป็นไปได้เช่นเดียวกันโอ้นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สองมาดูกันสิว่าตุลานี้จะพาอะไรมาให้กับคุณสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ อุ้ยตายแล้วนี่ ขอดูพลังงานอีกทีอีกสักสองใบอีกสักใบหนึ่งแล้วกันอะ โอ้อีกสักใบอีกสักใบ โอ้ยชัดเจนเลยนะคะว่าตุลาตุลาตุลา <laughs> ตุลาพารัก นะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตุลาจะพาความรักให้สุขสมหวังเออนะหากโสดอยู่ต้องบอกเลยตุลานี้หายโสดแน่นอนเพราะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะมีโอกาสที่จะมีความรักมีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมีโอกาสที่จะมีคนมาถูกอกถูกใจ นะคะมีโอกาสว่าความรักมันจะสดใสมีโอกาสว่าความรักมันจะเบ่งบานเออนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือไปคลุมเครือมาไม่รู้จะเอายังไงดีดูเหมือนกับว่าตุลานี้อาจจะมีตัวเร่งปฏิกิริยาความรักเออนะนั่นหมายความว่าคุณจะมีเสน่ห์มากอาจจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบคุณเป็นจำนวนมากจนทำให้ใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณหรือคลุมเครือกับคุณรู้สึกอดรนทนไม่ได้แล้วมีโอกาสที่จะเร่งปฏิกิริยาเขาเนาะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสว่าจะชัดเจนเอาแบบรวดเร็วปุบปันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคือช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ดีออร่ามาตุลานี้ต้องบอกเลยว่าเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานดีเหลือเกินนะทำให้ตัวเอ่อตัว
คุณเนาะในเรื่องของความรักเนี่ยดวงชะตาความรักจะโดดเด่นนะคะจะทำให้ความรักมัน
จะเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจนะคะสถานะไม่ชัดเจนก็มีโอกาสชัดเจนกันกันก็คราวนี้แหละเพราะจะมีตัวเร่งปฏิกิริยานะมีคนที่จะมากระตุ้นนะคะทำให้ความรักมันชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าจะมีเสน่ห์จะมีคนมาชอบเราเยอะจะมีคนมาให้ความสนใจเราเยอะนะเอ่อออร่าราศีความสวยความหล่อความน่ารักความโดดเด่นของของเราช่วงนี้จะผลิบานเต็มที่เปล่งประกายเจิดจรัสสุดๆนะเออ หรือถ้าเกิดว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นอะไรที่แบบงอนๆกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เป็นไปได้เหลือเกินว่าตุลานี้นะมีโอกาสได้ปรับจูนทำความเข้าใจมีโอกาสที่จะคืนดีกันเพราะว่าเสน่ห์มาออร่าเกิดนะกลัวจะเสียไปนะเขาจะกลัวจะเสียคุณไปขึ้นมานะคะเพราะว่าเสน่ห์เราผลิบานเข้าใจปะก็จะมีคนมาให้ความสนใจเราเยอะพอมีคนมาให้ความสนใจเราเยอะเขาก็จะกังวลขึ้นมานะเออจังเป็นพ่อแง่ไม่งอนกันนานๆไม่ได้แล้วนะจะเล่นตัวนานไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเสียคุณไปมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าอาจจะต้อง ทำทำอะไรสักอย่างแล้วนะก็เลยอาจจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่า ถ้าเขาบล็อกคุณอยู่นะก็มีโอกาสว่าปลดบล็อกนี่แหละนะปลดบล็อกแล้วก็มาปรับจูนทำความเข้าใจกันมาสื่อสารกันมาพูดคุยกันนะอืม มีโอกาสที่จะได้ ทำความเข้าใจกันนะหรือว่าปรับจูนปรับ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 จูนทำความเข้าใจกันนี่แหละนะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นมีโอกาสกลับมาดีกันแล้วการกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนกับจะดีกว่าเดิมด้วยเนาะหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคุณไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่า ทำตัวไม่น่ารักกับคุณนะก็มีโอกาสเหลือเกินว่าตุลานี้นะเสน่ห์ของคุณจะรุนแรงมากจนทำให้ใครหลายๆคนชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบจนทำให้เขารู้สึกกลัวและก็กังวลใจขึ้นมาว่าจะเสียคุณไปจริงๆก็มีโอกาสว่าเขาน่าจะปรับตัวนะคะหรือว่าปรับปรุงตัวเองนะเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะเพราะว่ากลัวจะเสียคุณไปไม่อยากจะเสียคุณไปนะไม่อยากจะเสียเธอไปนะก็เลย พยายามปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ในเดือน ตุลาคมนี้มันจะเป็นอะไรที่สุขแล้วก็สมหวังดังใจแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นความรักที่มันมีความหวานชื่นนั่นเองเออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะจ๊ะสวัสดีค่ะแล้วก็เตรียมรับข่าวดีตุลานี้ได้เลยเนอะ